ปาดเห็ดจิกกะเดียนพี่น้อง ลังเพิ่นว่าเห็ดจิกกะเดียนกินได้บ่มันกินได้อยู่จ้า
อันนี้มันมีเบ้าเด้อจ้ะนี่
แม่น้องอายุในมือไฟบ่ได้มามื้อนี้จ้ามาแต่เดือกคักหลายหั่น
เดี๋ยวมาพี่มาพี่
มันผู้ใดเก็บเห็นบ่พี่น้องเห็นหลายบ่
ไหน
พูด
มาพี่
เร็ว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  พี่น้องเร็วสองคนอยู่
มาเด้อพี่น้อง
นี่เห็ดละโงกไข่หมื่นๆไข่บ่บุกบ่บับไข่เห็ดละโงกพี่น้อง เฮ
พี่น้อง้เห็นบ่
ย พี่น้องเอ้ยแก้วตาจังเห็นเพิ่นจะให้เห็นพี่น้องเอ้ย เห็ดละโงกพี่น้องเห็ดละโงกเฮ้ยดอก นี่จ้าแม่น้องไอ้จ้าพี่น้อง
แจ้งแน่อยู่ดอก สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้า
พี่น้องมื้อนี้ มาเก็บเห็ดนำกันคือเก่าล่ะจ้าพาพี่น้องมาเก็บเห็ดคือกัน คือเก่า <laughs> แต่ละแม่น้องไอ้เห็นดอกนึงนี่อันนี้เด้ดอกนึงอ่ะ โอ้ยฝนสะมันตัวนี้ ฝนลิ้นแน่พี่น้องแม่น้องไอ้ก็เลยใส่เสื้อกันฝนจ้า
อันนี้เห็ดที่กระเดียน
เด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดนำกันอีกว่าแต่พี่น้องเก็บเห็ดพี่น้องก็สิว่าเนาะ โอ้ยเห็นบ่ เห็ดกำลังออกพี่น้อง ก็สิเฮ็ดหยังเนาะ <laughs> มัน ประมาณนี้เด้ดอกนึงอ่ะ เอาพี่น้องพี่น้องเอาดอกนี้เกิน โอ้ยพี่น้องเห็นบ่เนาะ มันพี่น้องก็ได้เก็บเห็ดคือเก่าแหละจ้ะป้าดเห็ดจิกกะเดียนพี่น้อง ลังเพิ่นว่าเห็ดจิกกะเดียนกินได้บ่มันกินได้อยู่จ้า
อันนี้มันมีเบ้าเด้อจ้ะนี่แต่ว่าแม่น้องไผ่
แม่น เห็ดจิกกะเดียนมันสิเป็นแบบ
ดึงเอา
มีเบ้ามันจังแม่นเห็ดจิกกะเดียนเนาะมันจังบ่เบียแต่หมู่หนึ่งมันสิเป็นเห็ดที่บ่มีเบ้ามันเบียจ้ะ
แม่น นี่มันสิมีเบ้าแบบ
กินได้จ้ะ หมู่ที่บ่มีเบ้ามันกินบ่ได้เป็นเห็ดเบียจ้ะ เห็ดดินพี่น้องเอาเสียมตัดกะอันมันก็ขาดคือกันหลักจากขา
เฮ็ดดินจ้ะ นี่ขามันขาดแล้วจ้ะ
เอาอันเสียมจุกเข้าไปขามันก็ขาด
ที่บ่เห็นนั่น ที่บ่เห็นแม่น้อง
พี่น้องเพิ่นสิว่าบ่ตัดขาเนาะเสียม บ้านเฮามันต้องได้ใช้เสียมจ้ะมัน โคกมันหกบ่แม่นยางไปแปลนๆคือบ้านเพิ่นเด้ มันต้องได้ใช้เคียจ้ะ ยังล่ะแม่นเฮ็ดดินบ่
เฮ็ดดิน
เฮ็ดดิน พี่น้อง โอ้ยพี่น้องก็สิบ่เห็นหงแน่เด้อมื้อนี้แม่น้องไอ้ บ่ได้ไฟ ฟ้าก็บ่ทันแจ้งจ้ะ พี่น้องเอ้ยมืดบ่พี่น้องแม่น้องไอ้อยู่ในมืดไฟบ่ได้มามื้อนี้จ้ะมาแต่เดือกคักหลายหั่น เห็ดแดงจ้ะ
เอ้ย
เอ้ย
นี่แดง
พุ่นดอกนึงอยู่ในพุ่น
พี่น้องเพิ่นเห็นบ่ล่ะ
แต่สิเห็นบ่เห็นแล้วเพราะกันลืมไฟ
ใส่
นี่พี่น้องดอกนึง
โอเค
นี่ดอกนึง โอ้ยพี่น้องเห็นว่ามันเก็บเห็ดมืดคือแต่เนาะเฮ้ย โอ้ เดี๋ยวเบิ่งดีบ่เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยเห็นหงบ่เนาะ เห็ดแดงจ้ะเห็ดแดง พี่น้องโอ้ยเห็ดขามัดพี่น้องวันนี้ ขามัด พุ่นเห็นบ่ดอกนึง อันนั้นอยู่ในพุ่น
ใช่
พุ่นอยู่ในนี่ใบตองจึงนั่น น้องเห็ดจิกกระเดียน กินได้อยู่เด้อจ้ะกินได้ขันมีเบา จิกกระเดียนจ้ะ เห็ดดินพี่น้องเห็ดดิน
ขาตัดเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ ดอก
เห็ดดินพี่น้อง ดิน เฮ้ยพี่น้องขาจากผักเต็มดินอยู่
เดี๋ยวมาพี่มาพี่
มันผู้ใดเจ็บเห็นบ่พี่น้องเห็นหลายบ่
ไหน
พูด
มาพี่
เฮ้ยเร็ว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 
มา
<laughs> พี่น้องเร็วสองคนอยู่
มาเด้อพี่น้อง
พี่น้อง เอ้ยพี่น้องพุ่นโพชีดินเต็มอยู่อากลากอยู่พี่น้องเอ้ยมาเจ็บน้ำกันเด้อจ้ะ <laughs> เอาพี่ก่อน โอ้ยพี่น้อง เพียเพียเดี๋ยวคุณโอ้ยดอกนี้กำลังโผล่จากขี้ดิน โอ้ยพี่น้องเพิ่นสิว่าเห็น
ไปเหยียบเด้อ คุณหาอย่าเหยียบเด้อ
อย่าเฝ้าไหล อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
นี่เห็นบ่พี่น้อง
อย่าเฝ้าไหลอยู่สองคนช่วยพี่น้องเพิ่นเบิ่งนำแน่
อุ้ยเจ้าไฟเฝ้า
โอ้ยกับผู้เจ็บแล้วเนาะเฝ้าเนาะพี่น้อง
พี่นี่สองดอก
ผู้ไทยแบบผู้ไทยบ่ได้เฝ้าเด้ ผู้ไทยถือกล่องซื่อๆ
นั่นดอกหนึ่งเห็นไหมกำลังแตกขึ้น
ผู้เจ็บ ก็ได้
มาเอาเดี๋ยวพี่
ไปละ
นี่
เอ้ยพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งแตกกำลังแตกอยู่ในขี้ดินพุ่นพี่น้องเอ้ยพุ่น
กำลังแตกขึ้น นั่นจ้ะ
ไป
ไปละ
พูนเดี๋ยว
นี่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 
เอ้ยพี่น้องมาเบิ่งแตกในขี้ดินพี่น้องเห็นบ่นั่นเอ้ย
นั่น
เฮ้ย
เอาสองดอกคุณตัวนี่
มันอยู่ในขี้ดินน้ำกัน
ว่าท่านได้พ
เอ้ยอันนี้แตกขี้ดินขึ้นมาพร้อมพี่น้อง ขาตัดเลยเด้อเห็นบ่พี่น้องเวลาเสียมซับเนี่ยขามันก็ค้างอยู่ในหันเอาอย่าไปเชี่ยขึ้นมา
ขี้ไอ้เพิ่นเบิ่ง
ถมไว้ พี่น้องเพิ่นสิว่าบ่พากันตัดขาพูนดอกหนึ่งเถอะเลออยู่พุ่น เอาเสียมจังซี่มันก็ตัด ส่วนออกมา
เสียมส่วน
มันก็ตัด ขาอยู่ทางในจ้ะ บ่แม่นเฮาบ่ตัดเด้ เอาเสียมสับลงไปมันก็สิตัดจ้ะพูนดอกหนึ่งเฮ็ดสิกระเดียน
จั่งใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
ลางเที่ยก็ฟ้าวมันก็สิ ยับขึ้นพี่น้อง
อันนี้เบ้าบ่ได้ขึ้นมา
แม่น เอ้ยพี่น้องโผล่ออกจากใบไม้ใบหญ้า เห็ดดินพี่น้องเห็ดดินจ้ะ
นี่ดอกหนึ่ง
เห็ดขาว
นี่ดอกนี้
แจ้งหูแจ้งตาแน่ล่ะพี่น้องมหันบ่แจ้ง แม่น้องไอ้บ่มีไฟ ลืมไฟ
อุ้ยเขียบ
ไอ้ล่ะโอ้อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
นี่
โอ้พี่น้องแตกพร้อม อย่าลงไปเลิกเลยนั่นขามันพี่น้องเห็นบ่ <laughs> เอ้ยมาดอกนี้กันเพียงโพโพโบอยู่นี่แหม โอ้ยเบาเป็นแต่บ่งามแต่พี่น้อง
อันดอกหนึ่งกำลังแตก
นี่ละ มันแตกขึ้นเป็นป่าเป็นป่าเลยเด้พี่น้องเห็ดดินจ้ะ
เห็ดดิน
เอ้ยกำลังดี เอา เอ้ยปุ่นดอกหนึ่ง พี่น้อง เห็ดดินจ้ะเห็ดดิน หลายเติบแล้ว
นี่ดอกหนึ่ง
โอ้ยสองดอกพี่น้องกันพี่น้องนั่นเห็นบ่
นี่ดอกหนึ่ง
เอ๊ะ นี่ดอกหนึ่งสองดอก
สองดอกเลย
สามดอก นั่นพี่น้อง ขามัน <laughs> อ่ะเดี๋ยว โอ้ย ปัด หลายดอกอยู่พี่น้องมานี่
หาเบิ่ง เห็ดขี้กระเดียนกัน
ไปล่ะ
ฝุ่นเห็ดขี้กระเดียน
โอ้มันพี่น้องมาเบิ่งอันนี้ใส่กัน เฮ้ยเห็ดละโงกพี่น้องเห็นบ่
ใส่
เฮ้ยนั่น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 
มันมาอยู่ในกลุ่มติ
นั่นนั่นนั่น เฮ้ยพี่น้องเห็ดละโงกขาว ปาด เห็ดละโงกขาว ฮะ เอ้ยพี่น้อง เสียมันยังอยู่พี่น้อง
เสียยังอยู่
โอ้ย ออกงามหาหมูหาหมู พี่น้องพี่น้องเฮ้ยเห็ดนาแลเห็ดนาแลอีกคิด
บ่แม่น ติเห็ดถ่านบ่แม่นติ
แม่น บ่ เห็ดนาแล แม่นบ่
เห็ดถ่าน
พี่ <laughs> พี่น้องพี่น้องเห็นบ่
เห็ดถ่านนี่ดำๆนี่
ไอ้น้องไอ้บ่เห็นหงคักติเฮ้ยพี่น้องเอาใบไม้ออกให้แน่
นั่น เห็ดถ่านดอกบักใหญ่เลย
โอ้ยพี่น้อง โอ้ย ไปทานไว้นำ ดอกงามงามพี่น้อง
เห็ดถ่านจ้ะ
พี่น้องเห็ดหนางัวพี่น้อง เห็ดเพิงพี่น้องโอ้ยดอกผมใหญ่
เห็ดเผิ่ง
มาเสียมตัดขามันพอ พี่น้อง พี่น้องแม่น้องไผ่เอิ้นหยังบ่ เดี๋ยวค่อยๆใส่เห็ดหยังเห็ดหยัง
เห็ดละโงก
เฮ้ยพี่น้อง
งามงาม
มีดอกเดียวติ
เห็นดอก
เฮ้ยพี่น้อง ว้า งามแท้พี่น้อง เฮ้ยดอกเดียวดอกเดียว หาหมู โอ้ยบ่มีหมูที่เนาะ ขาออกน้ำเนี่ย โอ้ยโอ้ยพี่น้องเดี๋ยวตายแม่น้องไผ่ก่อน พี่น้องเห็ดแดง ขาไปน้ำกัน โอ้ยนั่นดอกหนึ่งพี่น้องนั่นนั่นแม่น้องไผ่ นี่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 เห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ โอ้ยนั่นพี่น้องเอ้ยพี่น้องเห็ดทานเห็ดทานนั่น
ที่แท้แม่น้องไอ้นางกามปุ่มอยู่
เอ้ยแม่น้องไอ้นั่งทับเลย โอ้โอ้พูดดอกนึงอ่ะเห็นแต่ขาสังหลังอยู่พี่น้อง
เห็ดทานจ้ะ
นี่เห็นบ่พี่น้องนั่นเห็นแต่ขา
แดง
โอ้ยบ่ทันได้เคลียร์ พี่น้องเห็นไหม เอ้ย พุ่มเดียว หาเคลียร์บ้างอีกกันน่ะ เคลียร์บ้างอีกกันน่ะมีบ่ มีทุกใบตัวนี้ใบตอง อ๋อห้อยเพิ่น นั่นอยู่ เชียร์นี่มันก็ไหนเจ็ดแม่น้องไอ้บ่มีในเชียร์พี่น้องต้องหาแต่ดอกอันใหญ่โอ้ยนี่แม่นบ่โอ้ย
นี่ๆๆๆ แม่น
ต้องหาดอกใหญ่ไปให้แม่น้องไผ่แล้วให้แม่น้องไผ่เชียร์จ้ะ บ่มีนังเชียร์นั่นน่ะ นี่เห็ดทานโอ้ยสองปาด
เห็ดทานเพีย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 
พุ่นเป็นงูนอยู่พี่น้อง
พี่น้อง
เห็นบ่นั่นโอ้ยมันแม่น้องไอ้ทับดินั่นนะ
ป้า แม่น
โอ้ยพี่น้องนั่นแม่น้องไอ้ทับไว้
มุนแอะแยะเลย
มุนอันใดมุนก็เอาออกไว้ ให้เพิ่นเกิดต่อไป พี่น้อง เหยียบอีกก็น่ะ เหยียบเบิ่งมันแม่นว่าเหยียบเบิดแล้วแต่ที่ไหนจะไต่พุ่มนำหมู่เนี่ย หาแต่ดอกใหญ่ไว้ให้แม่น้องไผ่เป็นผู้เชียร์พี่น้อง แม่น้องไอ้ เอามีมือเชียร์ โอ้ย เทิงเอาเทิงฝนลิ้นเอามายัง ใส่
เห็ดดิน
โอ้ยเฮ็ดดิน
โอ้
พี่น้องมันอยู่พุ่มเดียวกัน
เกิดอยู่นำกันทุกหมด ทุกเห็ด
มีทุกเห็ด พี่น้อง
เห็ดแดง
เห็ดแดงจ้ะเห็ดแดง มีหมูบ่เห็นแม่น้องไอ้กระเด็นหมูมา
สองดอก
มีในพุ่มตัวนี้เนาะ พุ่มเดียวกันอยู่นำกัน
บ่ต้องเคลียร์อยู่ครบเห็ดเลย
มีทุกเห็ด เห็ดดินเห็ด ทานเห็ด เผิงอยู่นำกันพี่น้อง อยู่เป็นพุ่มเป็นพุ่ม อยู่เป็นหมู่กันนี่เนาะ พุ่มใดมีก็สิมีนำกันพี่น้อง
เกิดนำกัน
เกิดนำกัน นี่แหละพี่น้องบ้านเฮานี่ อันมันต้องได้เชียร์จ้ะโคกบ้านเฮาบ่เห็นเพิ่นเมื่อเพิ่นไปเจ็บอยู่ หม่องอื่นเพิ่นก็ไปเจ็บมันแปลนเนาะโคกเพิ่นน้อยกิด เป็นแต่มันเพิ่นเจ็บโอ้ยเห็ดเพิ่นก็หลายเนาะพี่น้อง บ้านเฮานี่มีแต่ พ่อเราต้องได้เชียร์มันจังเห็นจ้ะเฮาก็เลยต้องได้เอาเสียมมา
เป็นซากหลาย
บ่คืออันโคกบ้านเพิ่น บ้านเพิ่นมีป่ามีหยังใหญ่เพิ่นก็บ่ต้องเชียร์จ้ะเพิ่นแปลน ไปทางไหนปานนี้แม่น้องไฟเฮา ใส่ <coughs> โอ้ยพี่น้องแม่ให้ว่าไข่เห็ดละโงกน่ะ
เห็นบ่ พี่ มาทางนี้ใช่
โอ้ เออมันเป็นดอกมันเป็นดอกพี่น้อง
เห็นอะไรขาว
ไข่ นี่เห็ดละโงกไข่มึนๆไข่บ่บุบบ่บับ <laughs> ไข่เห็ดละโงกพี่น้อง
มาตั้งที่
ไหนล่ะ ไข่โอ้นี่ โอ้ พี่น้องเห็นบ่เนาะ กำลังโผล่ มันท่านเป็นดอก พี่น้อง
กำลังเป็นไข่
เป็นไข่ดอกมันบ่มีเตียนแม่นบ่นี่
ไข่
บ่แม่น พี่น้อง พี่น้องเห็ดตะผอมันโลนนั่นไอ้คิดเห็นบ่ฝุ่นเฮ้ยฝุ่น เอา มีหลายบ่เอาขึ้นเบิ่งกันนะจะไข่
3
อ่อนๆอยู่เด้เนาะ นู่นพุ่นนั่นน่ะเห็นบ่ <laughs> พี่น้องแม่น้อยก็อยากเก็บนำ <laughs> เอา พี่หมู่บ่หาเบิ่งโอ้ สามไข่พี่น้อง มันถูกฝนแล้วมันอัน
เป็นด่าง
นั่นเฮ็ดแต่พอฝ่ายติเหรอเพิ่นเอิ้นบ้านเฮานี่เฮ็ดแต่พอฝ่าย แต่สมัยแต่อันพ่อแต่แม่แม่แล้วว่าบ่กินเด้แต่กี้เฮ็ดแต่พอฝ่ายเพิ่นว่าเพราะว่ามันหลายมันหลายคักแม่ว่ากินแต่เฮ็ดแต่พอหนังเพิ่นเนาะ
เดี๋ยวนี้กินหมด
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ฝ่ายก็เอาหมดพี่น้องแซ่บคือเก่าจ้ะ นี่เจ็ดนี่เจ็ดเฮ้ยพุ่นพี่น้องเฮ้ยนั่นๆพุ่นแม่นหมดพุ่นพี่น้องโอ้ยพี่น้องเห็นบ่เนาะ
ไปอุ้ย
นั่นๆๆเห็นบ่ เฮ้ย แม่นหมดพี่น้อง
นี่
เฮ็ดแต่พอฝ่ายแม่ว่าแต่กี้มันหลายเฮ็ดแต่พอฝ่ายบ่กินเพิ่นแม่ว่ากินแต่หนัง
นี่ มาเกี่ย
เดี๋ยวนี้กินหมดพี่น้อง <laughs> ขอให้พ่อมันก็แซ่บคือกันเด้น้อยจิต แซ่บคือกันล่ะ
แซ่บ แม่ระวังอยากอยู่
แม่อยากกินแกง เห็ดตะพอ มันน่ามัก
เมื่อใดแล้วก็ว่าไปเก็บเห็ดตะพอ
<laughs> ไปเก็บมันเรียกเอาบ่ได้เด้เห็ดพ
พ่อี่เห็นหยัง
น้อง ว่าเห็ดหยังเฮาก็เอาหมด
ไป
ว่าแต่เห็ดกินได้จ้ะเฮ้ยพี่น้องเนี่ยอันนึงอ่ะโอ้ยจะไข่เลยกินนั่น
3
นี่แม่นบ่จิตแม่นบ่
บ่แม่น
แม่น พี่น้องตัวกัน เฮ้ย หาหมู่มาอีกมันต้องคอยเด้เห็ดตะพอ
2 ไข่
ไปเรียกบ่ได้
ต้องตาดี
มันถูกฝน มันถูกฝนพี่น้อง เดี๋ยวหาจะข้าวกันเด้อจ้ะเห็ดหยังเห็ดดินโอ้ยเป็นหมู่อยู่พี่น้อง
3 ดอก
สามดอก ขาวงาม เห็ดดินพี่น้องบ้านเฮาเอิ้นเห็ดดินลางบ้านเพิ่นเอิ้นเห็ดขาวจ้ะ พี่น้องไข่บักใหญ่เลย นี่แม่น้องไอออกมาแล้วไข่หนึ่งไข่หน่อยมันเอา หาเบิ่งอีกกันน่ะ แต่มันพี่น้องเห็ดแต่พอ เฮ้ยมาเบิ่งเห็ดตะพอโลนอย่าเจ็บเพี้ยเพี้ยดอกนึง มีเห็ดตะพอคือกันงามนี่พี่น้อง มีจะไข่
ไข่หนึ่ง
มีไข่เดียวนี่ติ อ๋อมีหมูบ่ หาเบิ่งในเปียง
ไปข้างๆ
พี่น้องแตกขึ้น
มันก็แตกขึ้นแบบนี้นั่นนะ
นั่นแล้ว อยู่ในขี้ดิน แตกเห็ดดอกก็แตกน้ำ พุ่นดอกนึง เธอเลยเด้อพี่น้อง เห็ดขาวพี่น้องเห็ดขาวจ้ะ มาเบิ่งอันนี้
มามา
เพียเพียเพียมาเอาเพียก่อนบอกไอ้บักใหญ่เธอเลยเทเล่อยู่เพีย
เพียเพียเพีย
เฮ้ยพุ่นน่ะเห็ดทานเห็ดทานเพียดอกนึง
ทานพี่น้อง
ปาด
เห็ดแดงดอกนั่นไหมตอนซ่อน
พี่น้อง เดี๋ยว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  กำลังแตกขึ้นจากขี้ดินพี่น้อง แตกขึ้นมาบ้านนี่เนาะ
ทั้งคนก็มี นี่
เอาใส่กันพี่น้อง เดี๋ยวเด้อพี่น้องเห็ดดินเห็ดดินพี่น้อง
พูนเห็ดแดงดอกนึง
เห็ดดินเห็ดดิน เคลียร์บ้างเนี่ยเคลียร์บ้างเนี่ยหมอกเนี่ย โอ้พี่น้องปล่อยอีกแล้วเห็ดแดงเห็ดแดง
เห็ดแดง เฮ้
เคลียร์เคลียร์เคลียร์โอ้ยนั่นเห็ดหยังนั่นเห็ดหนังวะ
หางวัว
เคลียร์เคลียร์ นี่สุดใบเลยเนาะ ว่าแต่ใบไม้ปก มีหมดพี่น้องแต่ว่าขันอยู่ทั้งเทิง บ่ยัง <laughs> ผู้เพิ่นไต่ เห็นก่อนเขาต้องเคลียร์เอาเขามาที่หลังเขาต้องเคลียร์เอาจ้ะ บ้านมาเสาคักแล้ว เพิ่นยังมาก่อนอยู่แต่เพิ่นมายังเฮ้ย พี่น้อง พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
ปากงามเนี่ย
เอ้ยพี่น้องเอ้ยพุ่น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 ดอกมันจะเทินเทินอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> เห็ดแดง
ดอกเดียว พ่อปนคือบ่ปุ๋ยว่าแต่
เอ้ ยดอกเดียวกับพ่อปุ่น บ้าปุ๋ยก็แม่ว่าจิน ติดธุระพี่น้อง <laughs> แม่นั่นเด้
มื้อนี้บ่ปุ๋ยบ่ได้มานำ
ตั้งอยากลูกอยากเต่าเนาะตาเศร้า นั่น
จั่งใดก็เบิ่งแม่น้องไอ้กับแม่น้องไผ่เก็บเห็ดก่อนก็ได้ดอกจ้ะ
<laughs> เบิ่งมันคันเฮาบ่มามันนั่น ก็สิบ่ทันพี่น้องเฮาต้องฟ้าวมาแต่เช้าจ้ะ มาสวยเพิ่นก็ขนาดมาอันเช้าปานนี้ก็ยังเพิ่นก็ยังมาก่อนหลายอยู่เฮายังบ่ทันเพิ่นอยู่จ้ะเฮาต้องได้เคลียร์เอา
ผู้ใดเหยียบกัน
จักแล้ว
แม่เนี่ยโอ้ย แม่นแม่น้องไผ่เหยียบ
สิแม่นตัว เห็ดแต่พอพี่น้องเห็ดแต่พอโลน
ไป
นั่นนั่นนั่น เห็นบ่แม่นบ่
แม่น
แม่นอยู่เด้อพี่น้องไข่เดียวติจิต
ไข่เดียว
เอ้ามีไข่เดียวเป็นนะพี่น้อง
บ่มีหมู่
อ๋อพอเทละไข่
แล้วเราอยู่มุมใด
เอาใบตองออกเลยติพี่น้องพ่ออีกแล้วพี่น้องเอ
นี่เพียเพีย้เพียเพีย
ยพุ่นพุ่นพุ่นเอานี่ก่อน
อุ้ย
เอ้
เฮ้ยพี่น้อง
ยพี่น้อง พี่น้องค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องแห้งโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันดิเห็ดตะพอนี่เป็นเปียอยู่พี่น้อง
เพีย
เห็นบ่พี่น้องเอาออกดีๆในเก็ด
เนี่ยพู้นน่ะเฮ้ย
เดี๋ยว ว้ายพี่น้อง พี่น้อง เดี๋ยวทีละอันเดี๋ยวพี่น้อง ทีละอันไปปวดไป
มือขวดอันหนึ่งแต่ว่าตานี่
นี่พี่น้อง ตาหาพร้อม
สอดไปละ
สิเป็นหมู่กันพ่อ
ปาดไข่บักใหญ่
มันสิเป็นหมู่ หา
หาเบิ่งดีๆกัน
คันหามันแตกบ่พอมาง่ายเด้พี่น้องบัดนี้ฝนตกแห้งแล้วมันสิ อันนั่นทางลงแล้วมันสิโลนขึ้นเนาะ
หาใบตองก่อน
เห็ดเพิงพี่น้องเห็ดเพิง
เห็ดเผิ้ง สองดอก ขาบักใหญ่เลย
เพียห้อยมันเน่าแล้วพี่น้อง เน่าแล้วเป็นเสียต่อไปปีหน้าก็ได้เกิดอีก
ไป
พี่น้องเห็ดตะพอน่ะมีจะก้อนมีจะไข่
นี่
มีจะก้อนพะนะ
สอง
พี่น้องมีสองไข่
แต่ว่าบ่ได้ขวดยากดอกวะเนาะ
มัน
กัน
โหล่นขึ้นอยู่
แม่นร้อนขึ้นเลย
พี่น้องเห็นบ่นั่น
จักไข่
ไข่หนึ่งเยอะ
ไข่หนึ่ง
มีหมู่บ่
ไข่
ไข่หนึ่ง เป็นเหยื่อเป็นเหยื่ออยู่พี่น้อง เห็ดพอฝ่ายมันจะมีเหยื่อ อันนั้นเดี๋ยวไข่หนึ่ง สามไข่อยู่
สามไข่
น้อง พี่น้องโอ้น่ะหมู
เสียมขวด
อ่อนๆอยู่เด้นั่น อ่อนๆอยู่โอ้ยพี่น้องเอาเพียเพียเพียแม่นบ่คิดนั่นนั่นนั่น
แม่น
แม่นแม่นแม่นนั่น
บ่แม่นซ้ำ
เอาว่าแม่นซ้ำพี่น้อง <laughs> ว่าพี่น้องตัวนี้ <laughs> ว่าแม่นแม่น หาบ่อีกกันน่ะ โอ้ยนั่นนั่นนั่นพี่น้องบ่ได้ตัว
ไม่นั่น <laughs>
<laughs> นี่บ่ได้ตัวขวดไม่อีก เสียงขวดไม่อีกกันน่ะ ขวดไม่อีกกันน่ะ เพิ่นคันนั้นนั่นเพิ่นขวาไปเด้เนาะ
แม่น
คันแม่นบ่อันฝนมาตกนี่
ว้ายนั่น
เฮ้ยพี่น้อง
พี่น้องก็สิฮ้องคือกันล่ะ
<laughs> พี่น้องตื่นเนาะ <laughs> สิมาว่าแล้วเด้อ ขวดอีกขวดอีก ธรรมดาพ่อมันขวาไปแต่เจ้า ค่อยๆพี่น้องสิ พี่น้อง <laughs> พอแล้วจะไข่โอ้นั่นนี่จิตโอ้ยหลายไข่อยู่
เดี๋ยวค่อยหา
ค่อยไปค่อยไปพี่น้องตาดีๆได้หาเห็ดตะกอเนี่ยโอ้ยนั่นมันหยังนั่น
นี่
ไปเรียวบ่ได้พี่น้อง แต่คอยใจเย็นจ้ะ ไม่ได้ยากหยังดอกพี่กับน้องนี่ <laughs> ลูกเต้า <laughs> แต่งกินเอง โลดพี่น้องเอาไปโลดแม่ หิวก็สิลุกขึ้นมาเฮ็ดกิน
มันๆเด้อลูก
แล้วก็เรียน
ลูกว่ามันๆเด้อ
อวยพรให้แม่อีกต่างหากมันๆเด้อเพิ่นว่า <laughs> หิวยามใดไม่แต่งกินแล้วก็เรียนออนไลน์ล่ะพี่น้อง ยาก พี่น้องพออีกแล้วหัวเอาโอ้
นั่น
โอ้ยอ่อนๆสำเร็จพี่น้องงามเฮ้ยเนาะ
พูด ต้องคอยขวดไป
ต้องคอยไปคอยไป คันแม่น
สี่ไข่
แรงเหนียวไว้พากันนั่งขัวเป็นแถวแล้ว <laughs> ไม่ได้หลอดแม้แต่ไข่เดียวหรอกพี่น้อง ไข่งามเนาะขาว ขาวอ่อนๆอยู่ พี่น้องแม่น้องไผ่เอื้นหยังบ่ พาพี่น้องไปเบิ่งกันน่ะ แม่หยัง เอาเว้าเป็นตาตื่นเต้นแต่พี่น้อง <laughs> แม่นแล้วพี่น้องไปบ่ทันฮอดจำเห็นแล้วเด้พี่น้องเห็นบ่เฮ้ยพี่น้องพี่น้องเฮ
พี่น้อง้เห็นบ่
ย พี่น้องเอ้ยแจ้งตาจังเห็นเพิ่นจังให้เห็นพี่น้องเอ้ย เห็ดละโงกพี่น้องเห็ดละโงกเอ้ยดอกงามคักแท้
ปานโฮมมาโหลด
นี่ ปาดพี่น้อง เสียมมันหลังมันถือตั้งมีดตั้งเสียมบ่ไหวพี่น้อง เมื่อวานแม่น้องไผ่ทั้งมีดอันทั้งเสียมทั้งอันนั้นให้แม่น้องไอ้แม่น้องไอ้ขับรถผ้ากระตาขวม พี่น้อง
กระตักความ
ผ้ากระตาขวม
เฮ็ดมูลเบิด้พี่น้องเอ้ยเทิงเสียมเทิงมีด
เอ ยพี่น้อง ก็เลยเอาหลายไปเลยทั้งมีดทั้งเสียมบัดนี้เอาแต่เสียมก็พอละสนอกค่อยๆไป
เอาแต่เสียม
เอ้ยพี่น้อง งามคักงามแน่หามันก็ไหนมีใครอีกบ่ เอ้ย มีใครอีกบ่บัดนี้ พี่น้องปะ หามันอีก เห็ดดินพี่น้องเห็ดดินั
กำล งเกิดก็มี ดอกนั้นเอาไว้ใส่นี่
เอาไปถ่ายเกิดมื้อนั้นจังมาเจ็บไหม <laughs> พี่น้องพาแต่พี่น้องมาเจ็บเห็ดพี่น้อง มาเจ็บเห็ดหยังเนาะมัน <laughs> อะไรแล้วนอนหลับตาก็เห็นแต่เห็ดเห็นคิดว่าแต่เห็ดละโงกเหลียง
ผู้ใดเคยเก็บเห็ดเพิ่นก็สิเป็นคือเฮานี่ล่ะ
อุ้ยหุย แม่นเนาะผู้เคยเพิ่นสิรู้สึกความรู้สึกดอกเพิ่นสิมีความรู้สึก <laughs> ฮู้ว่ามันเป็นรู้สึกจังไดเนาะ โอ้ย
นอนก็คิดนำ
มันพี่น้อง บ่
อยากมาก็มาบ่ได้เพราะว่า
แม่นมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเก็บเห็ดนำกันเห็นแล้ว
มันบ่ทันแจ้งอย่าเหยียบเด้อนั่น อย่าเหยียบเด้อ
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้อง อยู่กรุงเทพอยู่เมืองนอกก็มาเก็บเห็ดนำกันเด้อพี่น้อง
มาเด้ อแต่ว่า
แม่น้องไอ้กับแม่น้องไผสิพาเก็บเห็ด
ทางเมืองนอกเห็นเพิ่นเก็บดอกงามงาม
แม่นเมืองนอกเพิ่นนั่งได้ดอกงามติ
มีแต่ขาใหญ่ๆ
เฮ้ย พี่น้องสิพาพี่น้องเก็บอยู่ซั่นนี่ล่ะคน
เห็ดบ้านเฮา
มักเนาะพี่น้อง <laughs> มาเก็บ <laughs> มาเก็บ เก็บไปเก็บไปเพิ่นก็ว่ากินมื้อเจ้ากินแต่เห็ดติ
นี่ กินอยู่
แล้วเฮาก็จะ <laughs> ว่ากินแต่เห็ดคนมันพี่น้องมันจ้ะมัน
มื้อหนึ่งพอจับไก่มาเอา อย่าพากินแต่เห็ดหลายปะนะว่า
เห็ดมาใหม่ <laughs> เห็ดแนวอื่นเฮาก็เฮ็ดคือกันจ้ะแต่ว่าเฮาก็ไป ต้มใส่ตู้เย็นไว้พี่น้องยามเฮาอยากยามใดเฮาก็ เอาออกมาแกงมาป่นได้จ้ะ
แจงมาป่น
ซุมื้อนี้เก็บไว้ได้ซั่นบ่เฮามาเก็บถุงมือ น้องเห็ดดินแตกมาอยู่มาหญ้าอยู่พี่น้องเอ้ยแตกขึ้นจากขี้ดินพุ่นพี่น้องเห็นบ่ เอ้ยอยู่ในขี้ดินตัดคานไว้เนาะ ขึ้นดอกหนึ่ง เพียดอกหนึ่ง พี่น้อง กำลังโผล่ขี้ดินขึ้นมาทั้งขี้ดิน งาม พี่น้องเห็ดปวก
เห็ดปวก
อยู่ในเห็ดพี่น้องเห็ดปวกจิก
เดี๋ยว
เห็ดปวกจิกจ้ะ โอ้คอยส่วนเอา คอยส่วนว่างไว้ก่อนก็ได้
ขาขาดแล้วพี่น้อง
นี่ดอกหนึ่ง
สองดอก
สองดอกสิ อยู่นับกัน
สามดอก
เห็ดปวกจิกพี่น้อง มันเป็นหมู่เด้ หมู่เป็นหมู่
หมู่เพิ่นเอาไปแล้ว
คือบ้านพ่อน้อยบ่จิตนี่
แม่น
โอ้บ้านพ่อน้อยเห็ดปวกสิที่เป็นพ่อนั่นนั่นดอกหนึ่งพี่น้อง
แต่ละดอกนึง
นั่นเปิดขึ้นโอ้ยพี่น้องเห็นบ่โอ้เห็นแล้ว
อย่าเหยียบอัน
พี่น้องเห็นบ่น่ะ เมื่อกี้ยื่นบ้านพ่อน้อยเพิ่น พ่อเป็นโอ้ยพี่น้อง น้ำปักให้น้องไอ้ <laughs> หมุนเข้าไหล โอ้ มันสิได้ลื้อค้อนม่วงออกตีเจ็ด สิมาอยู่ใต้ค้อนม่วงอ่ะนี่ติ ลื้อขึ้นมันกันน่ะ ดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ยจะมันอยู่ใน
เอาแต่ดอกเอาละ
พี่น้องเพียอยู่ใต้ขอนเพีย <laughs> เห็นได้ไปได้ก็ลือออกเอาพี่น้องเอ้ยเพิ่น อันเห็นใบจิต สองดอก นั่นนั่นนั่นอยู่ในเพิ่นนี่ดอกหนึ่ง หันสองดอกพี่น้องเห็นบ่นั่น
เดี๋ยวก่อน
โอ้นี่คอยลือเอาพี่น้อง หลายดอกอยู่ตัวนั่นนั่นนั่นโอ้ นั่นนั่น พี่น้องเห็นบ่ <laughs> เอา คอยเอา
โอ้ย ปีนี้ได้เก็บเห็ดปวกแล้วเด้อพี่น้อง
ปีนี้ได้เห็ดปวกหลายเที่ยเห็ดละโงกก็ได้เก็บพี่น้องโอ้ยดีใจ ดีใจแต่ว่าแหล่งเพิ่นก็ให้มาฝนละละ
แม่น เนาะ
ก็สิพอได้กินอยู่ตีเนาะเพราะว่า หญ้าก็เต็มอยู่แต่ว่าคันฝนมานี่ หญ้าก็ตายอยู่จ้ะคันฝนมาท่วมน้ำมาท่วมนี่ หญ้าก็ตายแต่ว่าหมู่เหลือก็สิพอได้ เก็บได้เกี่ยวอยู่จ้ะ แต่ว่านั่นสิบ่เต็มที่คือทุกปีละปีนี้
พอได้กินก็เอา
พอได้กินก็เอา โอ้หมานอยู่มื้อนี้
ได้หลายดอกอยู่
พี่น้องเทิงเห็ดปวกเห็ดละโงกเห็ดตะพอจ้ะโอ้ได้ครบอย่างแม่เลยพอใจอยู่ดอกมื้อนี้นั่งถาล่างอยู่เฮียนเพิ่นพี่น้อง
ขึ้นแล้วล่ะ
<laughs> นั่งถาล่าง กลับไปดีแล้วก็จัดการของเราเอง พี่น้อง เห็ดขามัดสางหลางอยู่3-4ดอกเลี้ยงกันอยู่เพิ่น
สามดอก
นั่นดอกน้อยก็มี เลี้ยงกันสางหลางเลยพี่น้อง โอ้ยหมานอยู่ดอกมื้อนี้ พี่น้อง
เห็ดดิน
เห็ดดิน
ดอกงามงาม
หันเห็ดทาน โอ้ย เหยียบพี่น้อง
เลย
ได้แล้วล่ะ เชียร์เบิ่งกันนะ
เอาออกให้แน่เยอะหูนี่
ได้จำได้เฮามาเบิ่งกันนะเจ็ด พ่อแจงพ่ออันนั้นไปพี่น้อง
ได้หลายอยู่เด้
โอ้ย มามื้อใดก็หมานคือเก่าพาพี่น้องมาเก็บเห็ด
เอาดอกงามๆให้พี่น้อง
พี่น้องสิมานำโอ้ยพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวแม่น้องไป พี่น้องหมานคือเก่า บ่คันจังซี่แหล้วพี่น้องสิบ่ให้มาได้จังไดแม่น้องไอ้ก็แม่น้องไฟเนาะนั่นเห็ดตะพอจ้ะเห็ดตะพอเห็ดปวกเขาก็ได้เห็ดละโงกเขาก็ได้
เฮ็ดตะพอ
เห็ดดินเห็ดแดง
ได้
เห็ดท่านเห็ดนั่นแหละ
ทุกเห็ดจ้ะ
ได้ทุกเห็ดพี่น้องโอ้
ขอบคุณทุกกำลังใจคือเก่าล่ะเด้อพี่น้อง
ย มาเก็บเห็ดนำกันเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่มาเก็บเห็ดเป็นม่วนแม่น้องไอ้กับแม่น้องไผ่ซุมื้อเด้อพี่น้อง ก็สิ บ่เฮ็ดหยังเนาะ
จนว่าเห็ดเซาออกพุ่นล่ะคือ
จนว่าเฮ็ดเซาออกพุ่นแล้วจังสิได้เซาพี่น้อง <laughs> คันพี่น้องบ่อัน มานำเฮาก็แม่นบ่นั่นเฮาก็มาสองคนคือเก่าเนาะ <laughs> น้องไผ่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อจ้าอิสานบ้านดงน้อยจ้า
สวัสดีจ้าขอบคุณหลายๆเด้อ
จ้า สวัสดีจ้า